แปดนาฬิกาสี่นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชม อ่าต่อเนื่องสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
หลักฐานมีแล้ว มีคนส่งข้อมูลให้ Drama-addict
อืม
ไอ้ที่เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย
ค่ะ
มิตร มิจฉาชีพไม่ใช่มิตรสหาย ส่ง เอส เอ็ม เอส มา เขียนข้อความไว้อย่างนี้
คุณได้รับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทตามนโยบายรัฐบาลเศรษฐาลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วก็แนบลิงก์มาให้กดเข้าไปในลิงก์นี้ค่ะ
ย้ำห้ามกดเด็ดขาด ไม่มีใครขยันขนาดนั้น
ค่ะ
ที่เขาจะส่งลิงก์ให้คุณกด ไม่มี คุณต้องเป็นฝ่ายติดต่อไปเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ย้ำ ถึงเวลาจะเป็นแอปทางลัดแล้วไม่ต้องมีใครยุ่งมาส่งมาบอกว่านี่เป็นแอปทางลัดให้กดลิงก์ได้เลย
ไม่ได
ไม่ต้อ้งยุ่ง
ค่ะ
หาเอง ท่านผู้ชม แอปทางลัดมันต้องอยู่ในระบบที่มันถูกต้องถูกไหม
App Store หรือ Play Store ค่ะ
อ้าวนี่มาแล้วรอเวลาที่จะมีคนตกเป็นเหยื่ออีกเนี่ย
โอ้ค่ะ
ใช่ไหม